เจสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ เมื่อนี้นะคะก็มาพบมาพอกันอีกเช่นเคยนะคะ กับวันพุธนะคะ เช้าวันพุธวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกห้า นะคะ เมื่อนี้นะคะ เจดก็มีตัวเลขเด็ดๆนะคะ มาฝาก เอฟ ซี ของเกดทุกๆคนนะคะ เป็นตัวเลขของปู่วัดป่านะคะ เพราะว่าปู่วัดป่าปู่เพิ่นได้ส่งตัวเลขนะคะ มาให้เกดนะคะ เกดเลยเสียมาสรุปโค้งสุดท้ายให้นะคะ เพราะว่าปู่ว่าสรุปตัวเลขออกมาแล้วนะคะ ได้ตัวนี้นะคะ สำหรับแนวทางนะคะก็มีเขามีหลุดเนาะค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดมักก็ตาม ผู้ใดบ่มักก็ผ่านเด้อค่ะก็บ่ว่าเนาะค่ะเนาะ งวดนี้นะคะ ปู่บอกว่าปู่ก็มั่นใจนะคะ ลองเขามาเบิงตัวเลขของปู่กันเลยนะคะ ว่าปู่สิให้ตัวใดนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังแล้วนะคะ เจดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เกดได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะเด้อค่ะ เดี๋ยวมาเบิงแนวทางของปู่วัดป่ากันเลยนะคะ ว่าปู่วัดป่าให้ตัวใดนะคะ แนวทางของปู่เนาะค่ะเนาะ นี่ละค่ะ ปู่ก็ได้ส่งตัวเลขนะคะ มาให้เกดนะคะ ปู่ให้มานะคะสองหกหนึ่งนะคะ เพราะว่าปู่ไปจุดธูปได้นะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะ ท่านใดชอบนะคะ ก็รีบไปหาซื้อไปเลยเนาะค่ะ เพราะว่ามื้ออื่นนี่เลขก็ออกแล้วนะคะ แคปไปเลยเนาะค่ะ แนวทางของปู่วัดป่านะคะ เพราะว่าปู่บอกว่าปู่ฝันดีคักนะคะ งวดนี้นะคะ มื้ออื่นนี่ก็เลขก็ออกแล้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับท่านใดนะคะ มักตัวใดนะคะ มีตัวดีตัวเด็ดนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกเกดน้ำแน่นะคะ เพื่อเกดสิมีโชคมีลาภไปนำๆกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเกดสิมาสรุปนะคะ สรุปทุกตัวเลขของปู่กันเลยนะคะ ว่าปู่ให้มาตัวใดนะคะ เน้นตัวใดนะคะท่านผู้ชม นี่ละค่ะ ปู่ได้ส่งตัวเลขมาให้เกดนะคะ สรุปเลขวัดป่านะคะ ปู่ให้มานะคะ สองหกหนึ่ง หกหนึ่ง เก้าเจ็ด สองหก นะคะ นี่แหละค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางของปู่วัดป่านะคะ แคปไปเลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่เขามากดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องแม่เจดพาโชคนะคะ เจดก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เป็นกำลังแรงใจนะคะ ให้เกดมาตลอดเนาะค่ะเนาะ งวดนี้นะคะ เกดมีตัวดีตัวเด็ดนะคะ เกดก็ได้ลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งทุกคลิปแล้วนะคะ ท่านผู้ชมมักตัวใดนะคะ ก็เอาไปซื้อกันเลยเนาะค่ะเนาะ แนวทางของไผแน่เนาะค่ะ แนวทางของปู่ แนวทางของเซียนนะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณาการตัดสินใจลองเบิ่งนะคะ นะคะ แคปไปเลยนะคะท่านผู้ชม สุดท้ายนี่นะคะ เกดก็ขอให้ เอฟ ซี ของเกดทุกๆท่านทุกๆท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจนเด้อค่ะ ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางนะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยเนาะค่ะ เพราะว่าปู่ก็ว่าเกตปู่ฝันดีคักเนาะค่ะงวดนี้เนาะค่ะ เราก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยเนาะค่ะ สุดท้ายนี่นะคะ เกดก็ บ่มีหยังนะคะก็มีแค่แนวทางนะคะ มาฝาก เอฟ ซี ของเกดทุกๆคนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็ขอตัวลาก่อนพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็ขอตัวลาก่อนนะคะพบพ้อกันใหม่กันแล้วกันเนาะค่ะเนาะ เว้าวนไปวนมาอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชม <laughs> เกดสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย